เอาเลย
แล้ว
ทีเดียวเลยนะ พี่อ้อเฮียเจ็บพี่อันนะ อุ้ยเนี่ยเหมือนสักอะ
อยู่นิ่ง
คิดว่าสักแล้วกัน เฮ้ย เฮียตะคริวจะแดกเก้งปูด
ๆมันไม่เจ็บซะหน่อย
เอ้ยไม่ไม่ไม่มันเจ็บเป็นบางที่อะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ หมดยังอะ
ยัง
โอ้โซจันน่ะ
ต่อเลย
ยัง
ไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวเล็กๆไปถอนก็ได้เหมือนเหมือน
จะได้เห็น
ต่อเลย
เนี่ยไงเหมือนสักเวลาเราได้ยินเข็มสักมันเป็นแบบนี้ ต่อไปนี้เราจะไปสักได้เพราะว่าเราถอนขนจักรแร้แบบนี้แล้ว เสียงมันเหมือนเข็มกำลังลงเข็ม
หมดแล้วอ่ะ
อีกข้างหนึ่งดิอีกข้างหนึ่ง
หันมา
รอเลย
ข้างนี้
ทางนี้หันมาทางนี้
ข้างนี้จักรแร้เปียก เดี๋ยวจักรแร้เปียกเลย เจ็บมากไม่ได้เจ็บหรอกแต่มันกลัวมันดื้อดื้อแบบ
เจ็บอ่ะ
โอ้โหหมวยพอกูบอกไม่เจ็บมึงเล่นจริงจัง เออเนี่ยมันไม่ค่อยเจ็บมันเจ็บเป็นบางทีอ่ะมันจะแบบ
แต่ของกลัวเจ็บแบบเยอะเพราะของกูขนเยอะมาก
จริงเหรอ
เจ็บสำหรับกูอะ
อืม เนี่ยถ้ามันมีคนทำให้มันจะรู้สึกแบบโอเคกว่าทำเองอ่ะพอทำเองเชี่ยหมวยแม่งช่างสักอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนเลยมุมเนี้ยเหมือนช่างสักเลยอะ ทำหน้าดีๆดิ ทำหน้ากุ้มกิ่มดิกุ้มกิ่มเหมือนไม่เจ็บ อืมหน้านิ่ง
ฟังเสียงดิ
เครื่องตัดหญ้า
ออกหมดยัง ปัดจิ๊บปัดปัดปัด
หมดแล้วอย่าโดน หิว
แล้วก็แล้วเปียกอยู่เปล่า
มันจะกระจี
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
เช็ดเลือดอะสักสักสักแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด
ๆเออ
เส้นนี้มันยังไงมันติดอยู่หรือยังไง
ไหนเดี๋ยวไอ้ น่ารักอะ
นี่ขนคุณพอแคบแล้วน่าเกลียดอ่ะ
แล้วตัวเองจะแคบทำไมล่ะ
เอาให้หมดเอาให้หมด เออให้
กลไกมันน่ากลัวฟัน
ไหนลอง
ตรงนี้ถ้าขนเนี้ยเนี่ยนะ
มีดอะ อะไร
เออน่ะ
มันหลุดแล้วเปล่าหลุดแล้ว หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วขนน้อยอะ
หมดแล้ว
โอ้หมดแล้วอ่ะ
อืมนี่ไว้ลอยหมวยกลับมาเลย
ไม่สนุกเลยเล็กนิดเดียว
ถอนของพี่วิทย์ดิ
เฮ้ยขนเข้านี่ขนเข้า
ขนน้อยอะ
หมดยัง
หมดแล้ว
ขนน้อยกระจ้อย
เฮ้ยเปิด